โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรพ์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งแปดเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลบ้านเหลื่อม อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สี่สิบสาม คน เปิดการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบแปด คน โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรพ์ นำทีมบริหารโดย นายมนชัยเยี่ยงกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรพ์ และรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน นางสาวจันนิสตาตัวเสา
หรือดอกคูณไม่มีสิ้นสุด
และนายสุภาพอามาตย์มูลตรี
เปรียบประดุจนำเงินเหลืองเทาที่เราเชิดชู พระนารายณ์
โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรพ์ มีความพร้อมในด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีการทำความสะอาดโดยรอบบริเวณโรงเรียน อาคารประกอบการต่างๆ รวมถึงโรงอาหารให้สะอาด ปลอดภัย และถูกหลักอนามัย มีรถเก็บขยะมูลฝอยจากเทศบาล เข้ามาเก็บขยะมูลฝอยในทุกวัน มีการจัดเตรียมโต๊ะ เก้าอี้ อย่างเพียงพอต่อจำนวนครูและนักเรียน มีการเตรียมพร้อม และมีแผนเผชิญเหตุกับภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆได้เป็นอย่างดี ในส่วนความพร้อมด้านนักเรียน โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย มีกิจกรรมทางวิชาการและสันทนาการให้กับนักเรียน สนับสนุนเด็กที่มีความสามารถเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ มีการเปิดห้องเรียนพิเศษ สเต็ม สำหรับผู้เรียนที่มีความสนใจเฉพาะด้าน มีการจัดซื้อหนังสือเรียน ชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน ตามระเบียบขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างโปร่งใส เคร่งครัด และตรวจสอบได้ มีการจัดเตรียมพาหนะการเดินทางมาเรียนที่สะดวก ปลอดภัยสำหรับผู้เรียน มีการจัดครูเวรประจำวันรับส่งนักเรียน และครูเวรรักษาการหน้าโรงเรียน เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นจากบุคคลภายนอกตลอดทั้งวัน รวมทั้งมีการประสานความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรบ้านเหลื่อม ให้เข้ามาตรวจตราช่วยดูแลความเรียบร้อย ทั้งช่วงเช้า กลางวัน เย็น และยามวิกาล
โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรพ์ หนึ่งโรงเรียนในฝันเขตการศึกษา เป็นที่ฟูมฟักปราชญ์ศิลปศาสตร์วิทยา ประสานปัญญาสืบสานวัฒน
ในด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการร่วมกันจัดทำวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาของคณะครูและผู้บริหาร มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล กำหนดตัวชี้วัด และแผนการสอนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อดูแลช่วยเหลือ และรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลให้ดียิ่งขึ้น
ทรงพระแสงคือบิดาแห่งการเรียนรู้ที่คู่ความ
มีการนิเทศกำกับติดตามการสอนโดยคณะผู้บริหาร ครบทุกชั้นเรียน ทุกรายวิชาในทุกภาคเรียน เพื่อให้คุณครูได้ปรับปรุงและพัฒนาเพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เคารพเชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์ไทยบลสเป็นหนึ่งโคราชมุ่งก้าวไกล ล้อมรวมใจเป็นสีสง่าสถาบัน พระนารายณ์ทรงพระแสงคือบิดาแห่งการเรียนรู้ที่คู่ความดี มีวินัยใฝ่เรียนรู้และสามัคคี เป้าหมายที่มีให้ผู้เรียนมุ่งสู่ศาสตร์สากล ครูบาอาจารย์แนะนำความรู้เคารพเชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์ไทย บลสเป็นหนึ่งโคราชมุ่งก้าวไกล ล้อมรวมใจเป็นสีสง่าสถาบัน ล้อมรวมใจเป็นสีสง่าสถาบัน